สวัสดีครับ ผมคือTORGAMER และนี่คือเกม Cat Fantasy วันนี้นะครับ ผมจะมาเปิดกาชาน้องโรซามันนะครับ
戦いはまだ終わっていない。
เพราะว่า part ที่แล้วเปิดน้องมิกะไปแล้วใช่ไหม
まさかこのような形。さーて、
มิกะเนี่ยจะเล่นเข้าคู่กับโรซามันได้ดีมากๆนะครับ
ドイツから。
เพราะฉะนั้น ถึงเวลาแล้วที่ต้องเปิดน้องโรซามันนะครับเพราะว่าน้องเนี่ยเหลือเวลาอีกแค่2วันเองนะครับ
まさかこのような形でお会いするとは。随分と暴れてくれたわね。
น้องก็จะไปแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นผมจะใช้
塵は塵と化しなさいね。
พาไทยทั้งหมดที่มีอยู่นะครับ ในการเปิดเนาะ เอาแค่0ดาวก็พอนะครับ
まさかこのような形でお会いするとは。
ไม่ต้องเปิดเยอะ โอเคไหม อ่ะ
随分と暴れてくれたわね。
เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ไปเริ่มกันเลยจะได้ไม่เสียเวลาเนาะ
塵は塵と化しなさいな。
10 โลแรกนะครับ ใช้ 2,000 พาไทยนะครับ ไป มา น้องโรซามัน พี่รออยู่นะน้อง มาเลย มาเลย มาเลยเฮ้ย เดี๋ยว อ๋อ ยังไม่ออกใช่ไหม อ๋อ ยังไม่ออก โอ้โห แต่ว่าได้เศษ Dark Light มาด้วย ทุกครั้งที่เปิดนะครับ เราจะได้เศษ Dark Light มาเนาะ เศษ Dark Light สามารถเอามาแลกตัวละครได้นะครับ แล้วก็ costume เดี๋ยวค่อยมาแลกแล้วกัน โอเคไหม <laughs> นะครับ ตอนนี้พาไทยไม่พอนะครับ เดี๋ยวเราผมจะแลกให้ดูแบบสดๆร้อนๆนะครับ วิธีการแลกพาไทยพิเศษนะครับ เราจะใช้ตัวโอปอในการแลกนะครับ ผมจะแลกมาทั้งหมดนะครับ40 โล นะครับ มา โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ ไม่ได้40 โลดิ 40 โลมันต้องเป็น 8,000 ใช่ไหม เพราะมันใช้ทีละ 2,000 โอเค อย่างนี้ถึงจะเรียกว่า40 โลนะครับ ผมลืมไปว่าตู้น้องโรซามันเนี่ยเป็นตู้พิเศษนะครับ
戦いはまだ終わっていない。
เขาจะใช้ 2,000 เนาะต่อ
まさかこのような形でお会いするとは。
การเปิด 10 โลนะครับ เพราะนั้นเราต้องเตรียมพาไทยไว้ประมาณ 8,000
随分と暴れてくれたわね。
ใช่ปะ 8,000 ก็40 โลนะครับ
塵は塵と化しなさいな。
มา 20 โล ช่วงนี้สมองเบลอร์บ่อยๆ อาจจะบวกเลขผิดไปบ้างขออภัยนะ <laughs> มาไหมมาไหม มาปะ โอ้ยังไม่มานะครับ โอ้ยังไม่มา ตอนนี้20 โลผ่านไปแล้วนะครับ30 โล มาเถอะ ขอแค่ตัวละครตัวเดียวฮะ โอ้ยยังไม่มา30 โลผ่านไป40 โล40 โล40 โล โอ้ยทำใจไม่ได้40 โลผ่านไปครับผม40 โลนะ50 โล น้ำตาจะไหลเป็นสายน้ำ 50 โลครับเฮ้ยมาเหรอ มาไหม โอ้ยังไม่มา ตอนนี้50โลผ่านไปนะครับไวเหมือนโกหก ตอนนี้เศษ Dark Light เรามีประมาณ640แล้วนะครับ ถ้าจะแลกน้องโรซามันต้องใช้ 1,000 เนาะ แต่ผมคิดว่าเศษนี้น่าจะเอาไปแลกตัวอื่น สามารถแลกมิกะได้โดโดที ชิโร่ combat mode นะครับแม้กระทั่งแมนดี้ด้วยเนาะรวมไปถึง costume costume ผมอยากได้เดี๋ยวค่อยแลก ตอนนี้เปิดไป50โลนะครับ ตอนนี้พาไทยพิเศษไม่พอต้องมาแลกต่อเนาะ ต้องแลกอีกประมาณ10โลใช่ไหม10โลใช้ 2,000 Oh my god my god my god <laughs> ผมจะแลกเท่าที่จำเป็นก่อนนะทุกคน อ่ะ
まさかこのような形でお会いするとは。
60โล ออกเถอะ นิดนึงก็ยังดี นะ60แล้ว มาไหม สีทองแบบนี้มัน ยังไม่มา60โลผ่านไปไวเหมือนโกหก ไปแลกต่อแลกต่อ <laughs> แลกต่อครับ น้ำตาจะไหล โอเค ได้อีก10โลนะเป็น70นะครับ โอปอผมนี่ไม่เหลือแล้วนะ น้ำตาจะไหลอีกแล้ว
戦いはまだ終わっていない。
ให้ผมเหลือพาไทยไปเปิดตู้ครบรอบหน่อยเถอะนะ
まさかこのような形でお会いするとは。
70โล มาเลย70 70 70ออกตัวหน่อยออกตัวหน่อย ตอนเปิดน้องเอลิน่าคือออกไวมากนะครับ อ๋อไม่ออกเลยเหรอ My God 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 70โลไม่ออกนะครับตอนนี้โอปอหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ในส่วนของ Elixir เนาะ Elixir ต้องมาซื้อที่นี่นะครับ นี่ร้านนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนนะ ผมมีเศษอยู่เท่าไหร่นะก่อนซื้อนะครับ
戦いはまだ終わっていない。
มีเศษอยู่ประมาณ 1,600ใช่ไหม
気合を。
1,600 1,600ถ้าเราจะกดใช่ไหมครับ จะใช้โอปอ
まさかこのような形でお会いするとは。
248 กับ Elixir 472 อ่ะเอา
随分と暴れてくれたわね。
มาก่อน80โล80โลหมดแล้ว80 80 80 80 80โอ้ไม่ออกไม่มาสักที โอเคทีนี้เราก็จะไปแลกที่ร้านนี้ได้ละ แลกร้านนี้นะครับ มี 4,600 ซะด้วย แลกแพ็คนี้1แพ็คกับแพ็คนี้1แพ็คก็จะเปิดได้อีก20 โลเนาะมา แพ็คนี้1แพ็ค โอเค ไม่สิ เราซื้อแพ็คนี้ได้อีกแพ็คหนึ่ง นะครับ โอเคมาซื้อเลย อุ้ย elixir ที่สะสมมาเหลือ640หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วหมดตัวแล้ว
戦いはまだ終わっていない。
<laughs> น้องโรซามัน เปิดได้อีก30โลเนี่ย
まさかこのような形でお会いするとは。
เราเปิดไป 80แล้วนะ 80แล้ว90โลมาเถอะ มาเถอะนะ เยี่ยมเลย โอ้โห90โลไม่มาครับ100โล100แล้ว โอ้ย100โลไม่มา110โลเฮ้ยทำไมออกยากจังนี้ น้องโรซามัน Oh my goodness ไม่มาครับ โอเคหมดแล้ว นะครับ ไม่เหลือทรัพยากรในการเปิดแล้วนะครับแต่ว่ามี Dark Light เนาะ
まさかこのような形でお会いするとは。
1,200 นะครับก็
随分と暴れてくれたわ。
เดี๋ยวเราเอา Dark Light แรกนะครับมันหมดแล้วจริงๆครับผมหมดตัวแล้วนะครับไม่สามารถเปิดตัวละครตู้ไหนได้แล้วนะสำหรับใน patch 1.7 นี้นะครับ อ่ะไม่เป็นไรเราแลกน้องโรซามันนะครับกุหลาบราตรีมาเลยเย่ ได้มาแล้ว
まさかこのような形でお会いするとは。
โอ้โห เรียกว่า
運命が私たちを結びつけたのであれば、
อาริกาโต โมโหกันใหญ่
しばらく
แล้วอีกประมาณ200นะครับเราจะแลก costume ของน้อง
私がしっかりと守って差し上げますわ。
นี่ มิโนทาร่านะครับ ก็ถือว่าเป็นของแถมนะครับอันนี้ดีมากนะ โอเค นะครับ ทีนี้เหลือตู้ไหนบ้างอะ อ๋อตู้ครบรอบใช่ไหม โอ้อันนี้น่าจะยากนะครับเพราะว่า เรามีพาไทยไม่พอเนาะในการเปิดนะครับ อาจจะต้องแบบ ข้ามไปนะครับ เสียดายอ่ะผมอยากได้ตัวเปิดโล่ดีๆสักตัวหนึ่งอย่างเช่น เอาจริงๆนะแมนดี้ก็โอเคนะ แมนดี้เปิดโล่ให้เพื่อนนะครับ2 turn ดีมาก หรือว่าอาจจะเป็นเซกิก็ได้นะครับ อ่ะแต่เราต้องขอผ่านไปก่อนนะครับ มาดูน้องโรซามันซิ นะครับทำไมต้องเปิดโรซามันใช่ไหมครับเพราะว่าผมเอามาเล่นกับน้องมิกะนะครับแล้วก็ ผมอยากทำอีกทีมหนึ่งเรามีทีมมิโนทาร่าแล้วนะครับที่เป็น damage หลัก อยากได้อีกทีมหนึ่งเพื่อไปเล่น content end game เนาะ ตอนแรกว่าจะใช้ทีม damage ต่อเนื่องนะครับที่เป็นทีมหยุนเพ่ยหยุนซานหรือโดโดทีใช่ไหมแต่ผมมองว่า damage มันอาจจะไม่พอนะครับไหนๆเราก็มีทรัพยากรแล้ว แล้วตัวละครน้องโรซามันก็เข้ามาแล้ว ก็เลยตัดสินใจที่จะทำทีมน้องโรซามันกับมิกะดีกว่านะครับ เนาะ โอเค มิกะอยู่ไหนมิกะมิกะอยู่นี่ข้างๆกันเลยนะครับ ส่วนอีก2ตัวละครเนี่ย เดี๋ยวผมดูก่อนว่าจะใส่อะไรเข้ามาเนาะ ตอนนี้มิกะกับโรซามันเราก็โอเคแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ทำของนะ ต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับแต่บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอน นะครับ ประมาณนี้นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะ donate ให้ผมได้ผ่านทางทิปมีนะครับเพื่อสนับสนุนในการเปิดกาชาครั้งต่อไปได้เลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย <laughs> น้ำตาจะไหลเป็นสายน้ำ <laughs>